สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูณัฐาราชมูลนะคะ หรือคุณครูพอพอค่ะ และวันนี้นะคะกับน้องแขค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศค่ะ ในหัวข้อเรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง สมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศ แบบทดสอบก่อนเรียน เตรียมปากกาแล้วก็กระดาษขึ้นมาทำแบบทดสอบกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับผลดีต่อประเทศไทย ในการเสด็จประพาสยุโรปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กอไก่ สร้างพันธมิตร ขอไข่ ข่มขวัญศัตรู คอควาย การคานอำนาจ งองู นำความเจริญมาปรับใช้ ข้อที่สองค่ะ พระมหากษัตริย์พระองค์ใดได้รับยกย่องเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย กอไก่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอไข่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คอควาย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว งองู พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ข้อสามค่ะ ที่ตั้งของประเทศไทยมีผลดีอย่างไรต่อการต่อรองอำนาจ กอไก่มีทางออกสู่ทะเล ขอไข่มีแม่น้ำหลายสาย คอควายเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรม งองูอยู่ตรงกลางระหว่างอำนาจของอังกฤษและฝรั่งเศส ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองสมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศ กอไก่ การมีผู้นำที่ดี ขอไข่ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ คอควาย การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดี งองู การนำวัฒนธรรมต่างประเทศมาใช้ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระสหายสนิทกับกษัตริย์ประเทศใด ทั้งเพื่อไมตรีระหว่างประเทศและคานอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศส กอไก่ฮังการี ขอไข่รัสเซีย คอควายโปแลนด์ งองูสหรัฐอเมริกา เฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ ข้อหนึ่ง ขอไข่ ข้อสอง กอไก่ ข้อสาม งองู ข้อสี่ งองู และข้อห้า ขอไข่ค่ะ ต่อไปเราไปเข้าบทเรียนกันเลยนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง สมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศมีอยู่สี่ประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง การมีผู้นำที่ดีค่ะ สอง ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ สาม การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดี สี่ การสร้างความเจริญภายในและลดความขัดแย้ง การมีผู้นำที่ดีนะคะ เริ่มตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษและดาราศาสตร์ ทรงติดต่อกับต่างประเทศอย่างกว้างขวางค่ะ และพระองค์นะคะก็ได้รับยกย่องให้เป็นบิดาวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยด้วยค่ะสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์ทรงมีความรอบรู้ ทรงเสด็จประพาสต่างประเทศเพื่อเจริญสัมพันธไมตรี และนำความเจริญมาปรับใช้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ นำความรู้มาปรับใช้ ส่งทหารเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพื่อแก้ไขสนธิสัญญาที่เสียเปรียบค่ะพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ นำความรู้มาปรับใช้ เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นรูปแบบประชาธิปไตยค่ะ ปัจจัยในข้อที่สองนะคะ ก็เนื่องจากประเทศไทยค่ะ ที่เราดูจากในแผนที่นะคะ ประเทศไทยเป็นรัฐที่ตั้งอยู่ตรงกลาง ระหว่างเขตอำนาจของอังกฤษในพม่านะคะ ที่อังกฤษยึดพม่าแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อังกฤษในมลายูค่ะกับฝรั่งเศสนะคะ ในเวียดนาม ลาว และกัมพูชาค่ะ ซึ่งเวียดนาม ลาว และกัมพูชานะคะ ก็เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส หรือเราจะเรียกว่าอินโดจีนฝรั่งเศสนะคะ อินโดจีนของฝรั่งเศส ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราเป็นรัฐที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างมหาอำนาจอังกฤษกับฝรั่งเศส เราก็เลยใช้ข้อต่อรองตัวนี้แหละค่ะว่าไทยเนี่ยจะเป็นดินแดนกันชนให้กับอังกฤษและฝรั่งเศสนะคะ นี่ก็เป็นที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบในข้อที่สองค่ะ ปัจจัยข้อที่สามค่ะ การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดีนะคะ รัฐของเรานะคะ หรือประเทศไทยเนี่ยก็มีการดำเนินนโยบายต่างประเทศในลักษณะที่เป็นมิตรค่ะ โอนอ่อนผ่อนตามนะคะ รวมทั้งแสวงหาพันธมิตรอย่างเช่นรัสเซียค่ะ ซึ่งมาเพื่อคานอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศสนะคะ นี่ก็คือภาพพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้านะคะ กับพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองแห่งรัสเซียค่ะ ที่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟเมื่อคราวที่รัชกาลที่ห้านะคะ ท่านเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกในปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ ซึ่งรัชกาลที่ห้านะคะ แล้วก็พระเจ้าซาร์นิโคลัสเนี่ยก็ทรงเป็นพระสหายสนิทกันนะคะ นอกจากจะเจริญสัมพันธไมตรีแล้วก็ยังเป็นการคานอำนาจกับอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสด้วยค่ะ นี่นะคะ ตอนที่รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จประพาสยุโรปนะคะ ภาพนี้รัชกาลที่ห้าท่านก็ประทับรถม้านะคะ ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีค่ะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ พระองค์เนี่ยนอกจากการเสด็จประพาสเพื่อหาไมตรีแล้วก็หาประเทศต่างๆมา คานอำนาจแล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆ หรือความรู้จากต่างประเทศมาปรับใช้แล้วนะคะ ก็คือเป็นการรักษาพระองค์ด้วย เพราะว่าตอนนั้นรัชกาลที่ห้าท่านทรงประชวรนะคะ ก็เลย ได้รับคำทูลให้เสด็จไปต่างประเทศเพื่อที่จะเป็นการพักผ่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบอยู่ห่างไกลกับพระราชกรณียกิจ แต่ว่าเมื่อไปถึงนะคะ ด้วยความที่ ข่าวการเสด็จเยือนต่างประเทศของพระองค์เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันทั่วกันนะคะ เพราะว่าหนังสือพิมพ์ของประเทศต่างๆ ก็ตีพิมพ์เรื่องของพระองค์ค่ะ ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระมหากษัตริย์จาก ฝั่งตะวันออกที่มีความปรีชาสามารถนะคะ ที่สามารถรักษาเอกราชนะคะได้โดยที่ในสมัยนั้นน่ะประเทศต่างๆก็ต่างถูกยึด เป็นประเทศอาณานิคมของชาวยุโรป แต่สยามนะคะ ตอนนั้นซึ่งสยามเนี่ยก็รอดพ้นการเป็นอาณานิคมได้ ดังนั้นก็เลยมีคนที่อยากจะเห็นนะคะ แล้วก็อยากรู้จักพระองค์ก็มาให้การต้อนรับนะคะ แล้วก็มา รอรับเสด็จรัชกาลที่ห้าค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ผิดคาดจากตอนแรกที่รัชกาลที่ห้าท่านคิดว่าท่านจะเสด็จอย่างส่วนตัวโดยที่ไม่บอกให้ใครทราบนะคะ ก็กลายเป็นว่าประชาชนชาวยุโรปเนี่ยก็ออกมารอรับเสด็จรัชกาลที่ห้ากันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ก็เป็นภาพตอนที่รัชกาลที่ห้านะคะ ประทับที่ วิลล่าโนเบลค่ะ เมืองซัมเรโมประเทศอิตาลีค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองนะคะ ที่เป็นการรักษาอาการพระประชวรเพื่อที่จะได้ห่างไกลจากพระราชกรณียกิจค่ะ แต่ว่าการไปของพระองค์ก็ไม่ใช่แค่ไปรักษาการประชวรอย่างเดียว ยังเป็นการไปหามิตรไมตรีนะคะ เพื่อที่จะ คานอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศส แล้วก็เป็นการนำเทคโนโลยีต่างๆ ความรู้ต่างๆ มาปรับใช้ในประเทศนั่นเองค่ะ ปัจจัยข้อที่สี่นะคะ ก็คือการสร้างความเจริญภายในและการลดความขัดแย้งค่ะ ในยุคนี้นะคะ ก็ได้มีการปฏิรูปกฎหมายและการศาลค่ะ เพื่อไม่ให้ชาติตะวันตกเนี่ยอ้างเป็นข้อแทรกแซงในการยึดครองไทยนะคะ รวมทั้งมีการยกเลิกธรรมเนียมที่ล้าสมัยค่ะ อย่างเช่นการหมอบคลานนะคะ เมื่อเข้าเฝ้าก็ให้เปลี่ยนเป็นการเดิน การหมอบคลานก็เปลี่ยนการเป็นก้มศีรษะถวายคำนับแทนเป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะเราสามารถสรุปปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองได้เป็น สี่ ประการดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง การมีผู้นำที่ดีค่ะ ข้อที่สอง ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ข้อที่สาม การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดี ข้อที่สี่ การสร้างความเจริญภายในและลดความขัดแย้ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองในกรุงรัตนโกสินทร์สมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศนะคะ ก็มีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง การมีผู้นำที่ดี ข้อที่สอง การที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ค่ะ ข้อที่สามนะคะ การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดีค่ะ และข้อที่สี่ การสร้างความเจริญภายในและลดความขัดแย้งค่ะ จำกันได้ไหมเอ่ย ก็มีเนื้อหาอยู่เท่านี้แล้วนะคะ เรื่องนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะที่ตั้งของประเทศไทยมีผลดีอย่างไรต่อการต่อรองอำนาจ กอไก่มีทางออกสู่ทะเล ขอไข่มีแม่น้ำหลายสาย คอควายเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรม และงองูอยู่ตรงกลางระหว่างอำนาจของอังกฤษและฝรั่งเศสค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ พระมหากษัตริย์พระองค์ใดได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยกอไก่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกขอไข่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คอควายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และข้ององูพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ข้อที่สามนะคะ ปัจจัยข้อใดที่ไม่ใช่ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคงในยุคปรับปรุงและปฏิรูปประเทศค่ะข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองสมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศข้อใดไม่ใช่นะคะกอไก่การมีผู้นำที่ดี ขอไข่ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ คอควายการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดี งองูการนำวัฒนธรรมต่างประเทศมาใช้ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระสหายสนิทกับกษัตริย์ประเทศใด เพื่อที่จะเอ่อเป็นความสัมพันธ์ทางไมตรีนะคะ ระหว่างประเทศแล้วก็เป็นการคานอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศสค่ะกอไก่ฮังการี ขอไข่รัสเซีย คอควายโปแลนด์ งองูสหรัฐอเมริกาค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับผลดีต่อประเทศไทยในการเสด็จประพาสยุโรปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กอไก่สร้างพันธมิตร ขอไข่ข่มขวัญศัตรู คอควายการคานอำนาจ และงองูนำความเจริญมาปรับใช้ค่ะ เฉลยแบบทดสอบค่ะ ข้อที่หนึ่ง งองู ข้อสอง กอไก่ ข้อสาม งองู ข้อสี่ ขอไข่ และข้อที่ห้า ขอไข่ค่ะ ถูกกันกี่ข้อกันคะ ต้องขอขอบคุณเอกสารอ้างอิงต่างๆนะคะ ที่ทำให้เรามีบทเรียนออนไลน์กันในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะแม่เหมียว